สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Ray Dalio ผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates นะครับ บริษัท Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ให้ความเห็นว่าทองคำควรถูกมองเป็นเงินทุนพื้นฐานมากกว่าสินทรัพย์เก็งกำไร และนักลงทุนควรเพิ่มสัดส่วนการถือครองไว้ที่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตโฟลิโอการลงทุน และควรเพิ่มให้มากกว่านั้นในช่วงที่มีสงครามหรือการลดค่าเงินกระดาษ ทองคำในฐานะเงินทุนที่มั่นคงที่สุดนะครับ Ray Dalio ระบุผ่านโพสต์บน LinkedIn ว่าเป็นความจริงที่ไม่อาจโต้แย้งได้ว่าทองคำคือ money หรือว่าคือเงินที่แท้จริง และเป็นเงินที่มีความเสี่ยงต่อการถูกการลดค่าหรือการยึดทรัพย์น้อยที่สุด เขาอธิบายว่าตลอดระยะเวลาของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเงินทั้งหมดมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันคือเงินสกุลเงินที่ผูกติดมีสินทรัพย์หนุนหลังนะครับ หมายถึงเงินที่ผูกกับทองคำหรือโลหะที่มีค่าหรือมีจำกัดและเป็นที่ยอมรับทั่วโลกอย่างเช่นโลหะเงิน อีกสกุลเงินหนึ่งคือสกุลเงินที่ไม่อ้างอิงกับสิ่งใดเลยคือ fiat currencies หมายถึงสกุลเงินที่ไม่มีทรัพย์สินใดๆหนุนหลัง จึงไม่มีขีดจำกัดในการเพิ่มปริมาณหรือว่าพิมพ์ออกมา Ray Dalio ชี้เห็นว่าทุกครั้งที่ระบบการเงินที่ผูกติดกับทองคำมีหนี้สินหรือมีข้อผูกพันมากเกินไประบบจะพังทลายลง ผู้นำในประเทศในอดีตมักจะเลือกระหว่างผิดนัดชำระหนี้นะครับ และภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหรือนะครับอนุญาตให้ธนาคารกลางสร้างเงินและเครดิตจำนวนมากส่งผลให้เงินถูกลดค่าลงอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นและราคาทองคำสูงขึ้นนะครับนี่คือสองทางเลือกนะครับเวลามีหนี้มากๆสำหรับรัฐบาลเนื่องจากสกุลเงินทั้งหมดเป็นสกุลเงินที่ไม่อิงกับสิ่งใดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากที่ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันยกเลิกระบบมาตรฐานทองคำบทเรียนของการล่มสลายของระบบการเงินกระดาษจึงมีความเกี่ยวข้องกับยุคปัจจุบันมากที่สุดโดยในกรณีเช่นนี้ธนาคารกลางจะสร้างเงินและเครดิตจำนวนมากซึ่งจะนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อและราคาทองคำที่สูงขึ้นเสมอความได้เปรียบของทองคำเหนือสกุลกระดาษก็คือ หนึ่ง รักษากำลังซื้อ ทองคำทำหน้าที่ได้ดีในฐานะเงินทางเลือกที่ต้านทานการลดค่าโดยมีประวัติการรักษากำลังซื้อได้ดีที่สุดในช่วงระยะเวลาที่ยาวนาน นี่คือเหตุผลที่ทองคำเป็นสินทรัพย์สำรองที่ใหญ่เป็นอันดับสองที่ถือโดยธนาคารกลาง ประการต่อไปคือความเสี่ยง นะครับในการถูกยึดทรัพย์ต่ำ ทองคำมีความเสี่ยงในการถูกยึดทรัพย์ต่ำกว่าสินทรัพย์และ เงินอื่นๆนะครับเนื่องจากไม่ขึ้นอยู่กับการที่ผู้อื่นต้องชำระเงินและเก็บรักษาไว้ใน ความครอบครองที่ปลอดภัยได้ ทองคำเป็นสินทรัพย์ ที่ได้รับความนิยมในช่วงที่มีวิกฤตการเงิน ช่วงที่มี หนี้สูงในระบบ และ ช่วงที่มีสงคราม เศรษฐกิจ การเงินระหว่างประเทศ มีการคว่ำบาตรนะครับมีการก่อสงครามการค้า ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงของการยึดทรัพย์ ในช่วงเวลาที่มีวิกฤตทางการเงินหรือหนี้หรือสงครามที่เพิ่มความเสี่ยงในการยึดทรัพย์ราคาทองคำจะพุ่ง ขึ้นมาก หรือพูดที่ถูกต้องกว่านั้นคือเป็นเงินที่ไม่ลดค่าลง Ray Dalio กล่าว สำหรับคำแนะนำสำหรับนักลงทุน Ray Dalio มองว่าทองคำเป็นส่วนหนึ่งของการจัดสรรสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ หรือ strategic asset allocation มากกว่าการตัดสินใจจับจังหวะตลาดหรือ market timing สัดส่วนเชิงกลยุทธ์เขาแนะนำให้ทุกคนเริ่มต้นด้วยการจัดสรรสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ที่เหมาะสม โดยการถือครองทองคำไว้ระหว่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับสินทรัพย์อื่นๆในพอร์ตและความเสี่ยงที่นักลงทุนยอมรับได้ สัดส่วนเชิงกล เชิงกลวิธีหรือ tactical overweight นะครับควรเพิ่มน้ำหนักการลงทุนทองคำในช่วงเวลาที่ระบบการเงินล่มสลายและมีความเสี่ยงสูงต่อการถูกยึดทรัพย์และสงครามเศรษฐกิจการเงิน สัดส่วน เชิงกลยุทธวิธีหรือ tactical underweight ควรลดน้ำหนักการลงทุนในช่วงเวลาอื่นๆเนื่องจากในระยะยาวทองคำเป็นสินทรัพย์ ที่มีผลตอบแทนค่อนข้างต่ำคล้ายกับเงินสดเพราะไม่ใช่สินทรัพย์ที่มี ผลิตผล หรือ productive asset ต่างจาก พันธบัตรรัฐบาลที่ให้ผลตอบแทนในรูปของ yield หรือว่าอัตราดอกเบี้ย หรือหุ้น ให้ผลตอบแทนในรูปของ dividend หรือเงินปันผล หรือส่วนล้ำของราคาหุ้น capital gains นะครับที่สูงขึ้น Ray Dalio สรุปว่านักลงทุนควรเปลี่ยนความคิดและมองว่าทองคำเป็นเงินทุนพื้นฐาน ที่ควรมีไว้ในพอร์ตอย่างน้อยบางส่วนซึ่งปัจจุบันนักลงทุนส่วนใหญ่ ไม่ได้ถือครองเลย สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ